สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา มันมากแม่ ช่วงเวลาใกล้สิ้นปีแบบนี้นะคะ จะมีอะไรดีไปกว่า การได้ไปสัมผัสอากาศเย็นสบาย แล้วที่ยิ่งได้ไปกางเต็นท์นะ ริมแม่น้ำใต้ต้นไม้ทิวเขาสวยๆมองออกไปแบบนี้ มันเลิศมากเลยแม่ ที่เกริ่นมาจะยืดยาวเนี่ยก็จะพาไปกางเต็นท์ที่ลานกางเต็นท์ณนนท์จังหวัดกาญจนบุรีจ้า ตามแม่มาเลย มันดีค่าเข้าอะหลักร้อย แต่วิวอะหลักล้านนะว่าไป ส่วนเรื่องพื้นที่นะ ลานด้านในอ่ะเวลาวันหยุดอ่ะ คนจะแน่นเลย ก็เลยแนะนำนะคะเพื่อน ลานด้านนอกเนี่ยก็เลิศไม่แพ้กันจ้ะ ส่วนตัวนะหนึ่ง สองคือใกล้ห้องน้ำจ้า ส่วนใครชอบหมาชอบแมวนะ ที่นี่เขาก็มีให้เช่า ไม่ใช่ เขาเลี้ยงไว้ มันก็จะออกมาเดินปุ๊กปิ๊กดุกดิกต้อนรับลูกค้าดีดี แต่ถ้าใครอยากได้บรรยากาศริมแม่น้ำแคว ก็ต้องรีบมาจับจองพื้นที่กัน เพราะที่เนี่ยเขาฮอตจริงๆบอกเลย มีรถเข็นนะเตรียมไว้นะให้เราอ่ะขนของด้วยนะ เพราะเจ้าพระคุณจะดีงามอะไรขนาดนี้กันเชียว อ่ะใครมาแล้วก็ไม่มีอะไรจะทำอะไรอย่างเงี้ย เขาก็มีกิจกรรมเสริมให้ทำนะ มีพายเรือ ไม่ว่าเรือธรรมดาหรือว่าเป็นเรือคายักหรือว่าเรือเจ็ตสกีก็เช่าเอาตามกำลังทรัพย์เลยนะคะ ส่วนใครที่ห่วงเรื่องปากท้องนี่ก็ไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าเขามีร้านอาหารตามสั่งไว้บริการค่ะ ส่วนใครอยากจะปิ้งบาร์บีคิวกรุบกรุบเนี่ยเขาก็มีเตาถ่านไว้ให้บริการเหมือนกันฟรีนะจ๊ะ แต่ก็ต้องรีบมาจับจองเพราะว่ามันมีจำนวนจำกัดค่ะไฟฟ้าเข้าถึงไม่ต้องกลัวว่าบ้านจะไฟดับ เขามีตัวปลั๊กต่อให้เป็นจุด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 ห้องน้ำสะอาดจ้า แต่อีนี่จ้างงจ้า สัญลักษณ์เขาว่าเป็นไอตัวการ์ตูนเห็นไหมเห็นไหมตัวการ์ตูนสองตัวเนี้ยแยกหญิงแยกชายไปจ้า อีนี่ก็ไม่เห็นจ้าก็เดินเข้าไปในห้องน้ำชายจ้า เลิศเลิศระวังกันด้วยนะ เดี๋ยวจะโดนหาว่าเป็นโรคจิต ก็คือหนูๆน้อยๆอะนะคะ ที่มากับพ่อแม่อะไรแบบนี้เขาก็มีโซนสนามเด็กเล่นเอาไว้ให้แบบเล่นกันกรุบกรุบ สิ่งที่อีฉันอยากจะเตือนก็คือว่าน้องๆหนูๆนะคะ ที่วิ่งเล่นกันอย่างร่าเริง เพราะว่าได้มาพักร้อนเนี่ย ระวังนะจ๊ะสะดุดสายเต็นท์นะจ๊ะ เป็นห่วงจริงๆ เดี๋ยวจะหมดสนุกกันค่ะ เป็นยังไงล่ะ บรรยากาศที่เก็บมาฝาก แม่ๆเนี่ยอยากจะพาลูกๆมาวิ่งเล่นแล้วใช่ไหมล่ะ ก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Facebook ของณนนท์ลานกางเต็นท์ได้เลย search ไปเลยชื่อนี้ค่ะดีจริงๆ confirm เลิศ มากันนะคะทุกคนอย่าให้พลาด สำหรับวันนี้นั้นมันส์มากแม่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวกรุบๆที่ไหนนั้นรอติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจของทุกคน สวัสดีค่ะ